มาดูเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในออฟฟิศเราเลยนะคะทำงานอย่างไรกันเนี่ยให้ได้รองเท้าหนึ่งคู่อ้าวใช้ให้น้องทำโฆษณาทำไปทำมาตบรองเท้าซะเองเลยเป็นโรบอน ยี่สิบ Next Gen นะคะน้องบอกว่าผมไม่ลืมใส่โค้ดเด็ดขาดครับพี่จะได้ส่วนลดแล้วก็ได้สิทธิ์จับรางวัลด้วยโรบอน ยี่สิบ เนี่ยเพิ่งออกเลยยังไม่ได้รับส่วนลดนะคะจะต้องผ่านไปประมาณหนึ่งอาทิตย์ก่อนค่ะถึงจะได้ส่วนลดตุนลองใส่ให้ดูถ้าหากว่าเป็นเคอรี่เนี่ยออกมาสักพักหนึ่งแล้วได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยยังไม่พอมีรางวัลแจกทุกเดือนอีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจของมาไวเวอร์สั่งไปเมื่อวานวันนี้มาแล้วแอดเองอยากได้ของเขาละสิแม่ดูแล้วน้ำลายไหลเลยเปิดมาเนี่ยสีสันสวยงามมากๆรองเท้าจะมาในสองสีเป็นสีที่ contrast กันสีฟ้าแบบสบายๆตาค่ะส่วนสีส้มเนี่ยก็จะเตะตาดูเอ็มเอจับแล้วจับอีกสงสัยจะอยากได้แน่ๆเลยโรบอนเนี่ยบอกอีกค่ะว่าความสำเร็จมากมายของเขาในฤดูกาลที่ ยี่สิบโรบอนเลยเริ่มคิดถึง next gen ค่ะคือคนรุ่นต่อไปนะคะ
โค้ดจะเปลี่ยนไปทุกเดือนนะคะสำหรับเดือนมีนาคมคือ เอช เอส Mania สองสามหก ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูกับแอดมินเดก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ เนี่ยเข้าสู่โค้งสุดท้ายของฤดูกาลแบบสุดๆกันแล้วนะคะ เพื่อนๆเกมตอนนี้เนี่ยมันเหลือเกินทุกทีมสู้กันแบบสุดใจ เพื่อนๆสามารถดูเกมมันๆได้แบบนี้ค่ะ ที่ เอ็น บี เอ App ผ่าน เอ็น บี เอ League Pass นะคะ สามารถดูได้ทุกเกมดูย้อนหลังก็ได้หมด แถมยังได้ดูพากย์ไทยอีกด้วยค่ะ วันนี้นะคะ เราเบรกการคุยหลังเกมสักวันหนึ่งชมข่าวข่าวรอบลีกกันค่ะ มีอะไรเกิดขึ้นมากมายเลย ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้ค่ะ ขอไลค์ด้วยนะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะถึงแสน sub แล้วค่ะ แต่เราก็ยังขอต่อไปมุ่งหน้ากันต่อไปเรื่อยๆอย่างไม่หยุดยั้งค่ะ
ขอเริ่มกันที่การอัปเดตอาการบาดเจ็บของ Paul George ที่เกิดขึ้นในเกมที่เจอกับ โอ เค ซี ก่อนหน้านี้นะครับ ตัวของเขามีการชนปะทะกับลูเกนดอนแล้วก็เสียหลักเข่ามากระแทกทำให้ตัวของ Paul George มีการบาดเจ็บเกิดขึ้น ล่าสุดทางทีมได้ประกาศเมื่อวานแล้วนะครับว่าการบาดเจ็บของ Paul George เป็นลักษณะเหมือนเข่าบิด ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับที่ไม่มีความเสียหายของเส้นเอ็นไม่ใช่เอ็นไขว้หน้าเข่าฉีกไม่ใช่เอ็นหมอนรองกระดูกเข่าฉีกตัวของเขาต้องใช้เวลาในการพักฟื้นนะครับ สองถึงสาม อาทิตย์ แล้วค่อยมาประเมินอาการกันอีกครั้งหนึ่งพอแฟนๆของทีม แอล เอ Clippers ได้ยินแบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็เบาใจขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามในฤดูกาลปกติที่เหลืออยู่ เก้า เกม รวมเกมวันนี้ Paul George จะไม่สามารถกลับมาลงสนามทำการแข่งขันได้นะครับและในส่วนของการกลับมาในช่วงเพลย์ออฟเนี่ยเราต้องรอการประเมินอาการ สองถึงสาม อาทิตย์ข้างหน้าก่อนเราจึงจะเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นระหว่างที่พวกเรากำลังทำวิดีโอนี้อยู่เนี่ยนะครับพวกเขากำลังทำการแข่งขันก่อนที่จะไปกังวลการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของ Paul George ตอนนี้สิ่งที่พวกเขาควรจะโฟกัสมากที่สุดนะครับนั่นคือการคว้าชัยชนะให้ได้มากที่สุดในฤดูกาลปกติที่เหลืออยู่ ก็เป็นอย่างที่คาวายเลเนอร์ดเขาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับว่าเป็นหน้าที่ของคนที่เหลืออยู่ในทีมที่จะต้องก้าวขึ้นมาสร้างผลงานทดแทนการขาดไปของ Paul George ในครั้งนี้ และเขาก็เชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนร่วมทีมทุกคนที่เหลืออยู่เนี่ยพร้อมก้าวขึ้นมาแล้วก็ลุยไปด้วยกัน ที่เหลือก็มารอดูนะครับว่าผลงานจะออกมาเป็นยังไงคาวายเลเนอร์ดในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมลุยอย่างนี้เนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าสามารถรับบทหนักทดแทนการขาดไปของ Paul George ได้แน่ แต่ปัญหาของ แอล เอ Clippers ก็คือตารางโปรแกรมการแข่งขันที่เหลืออยู่ของพวกเขาเนี่ยนะครับจะเจอเกมการแข่งขันแบบ สอง วันติดอีก สอง ชุดในช่วงปลายเดือนนี้แล้วก็ต้นเดือนเมษายนก่อนที่จะเข้าสู่การแข่งขัน Play-in หรือว่า Play-off ก็แล้วแต่ เรายังไม่แน่ใจนะครับว่าสถานการณ์ของ แอล เอ Clippers เนี่ยจำเป็นที่จะต้องเข็นคาวายเลเนอร์ดลงในการแข่งขันแบบ สอง วันติดหรือเปล่า ก็หวังเหลือเกินว่าทางทีมไม่จำเป็นต้องไปลุ้นจนถึงหยดสุดท้ายขนาดนั้นนะครับและนี่ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับของรัสเซลเวสต์บรูกแล้วก็เอริกกอร์ดอนที่จะต้องก้าวขึ้นมารับบทหนักในการเล่นเกมบุกที่เพิ่มมากขึ้น ในยามที่ทีมไม่มี Paul George แบบนี้ และยังรวมไปถึงเทอร์เรนซ์แมนนิโคลัสปทุมในฐานะตัวสำรอง ทั้งสองคนจะต้องมีจำนวนนาทีในการลงสนามที่เพิ่มขึ้น เขาจะต้องก้าวขึ้นมาสร้างผลงานให้กับทีม และสุดท้ายก็ต้องภาวนาให้นอร์แมน paul เนี่ยกลับมาจากการบาดเจ็บให้เร็วที่สุดนะครับตัวของเขาตอนนี้มีอาการบาดเจ็บที่บริเวณไหล่ซ้ายนะครับคล้ายๆกับการบาดเจ็บของสเตฟเฟนเคอรีก่อนหน้านี้ เจ้าตัวเนี่ยเริ่มกลับมาทำการซ้อมได้พักหนึ่งแล้วนะครับแต่ทางทีมบอกว่าต้องประเมินอาการอีกครั้งหนึ่งในช่วงอาทิตย์หน้า ก่อนเกมการแข่งขันในช่วงนี้เนี่ยนอร์แมน paul ก็มาทำการซ้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นการ take ยิงไม่ว่าจะเป็นการข้ามเข้าไปวางบอลไม่แน่เหมือนกันนะครับในเกมที่พวกเราสองคนทำหน้าที่พากย์ไทยครับเกมที่ชิคาโกบูลส์ไปเยือน แอล เอ Clippers เราอาจจะได้เห็นนอร์แมน paul กลับมาลงสนามทำการแข่งขันก็เป็นไปได้นะครับหรือถ้าเกิดไม่ใช่เกมวันนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นเกมที่พวกเขาเดินทางไปเยือน สาม เกมติด ก็ต้องมารอรุ้นกันอีกทีนึงนะครับในส่วนของนอร์แมน paul แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะครับก็ขอให้ Paul George ก็นอร์แมน paul เนี่ยกลับมาช่วยทีมให้เร็วที่สุด เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ของ แอล เอ Clippers พวกเขายังไม่สามารถที่จะยึดพื้นที่ Play-off ได้แบบชัวร์ๆเราต้องมาติดตามชมกันต่อในจุดนี้นะครับ
พอพูดถึงชิคาโกบูลส์เมื่อวานโดนซิกเซอร์อัดยับตั้งแต่ quarter แรกเลยนะคะ เหมือนซิกเซอร์เนี่ยตั้งใจมาแก้แค้นเลยค่ะ ความพ่ายแพ้เนี่ยก็ว่าเซ็งแล้วแถมมาเจอการบาดเจ็บของตัวหลักอย่างเดมาเดโรซานอีกที่ต้องออกจากการแข่งขันไปในช่วง quarter ที่ สาม เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณกล้ามเนื้อต้นขาหลัง แต่การบาดเจ็บเนี่ยไม่ได้รุนแรงอะไรมากนะคะ แข่งไปเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์แล้วค่ะ อาจจะมีอาการเจ็บจี๊ดๆนิดหน่อยเท่านั้น เดมาเดโรซานในฤดูกาลนี้ค่ะลงทำการแข่งขันทั้งหมด หกสิบหก เกมจาก เจ็ดสิบสอง เกมที่ทีมลงทำการแข่งขัน ค่าเฉลี่ยในการเล่นต่างๆ นั้นดีแทบจะไม่แตกต่างจากฤดูกาลที่ผ่านมาสมแล้วค่ะ ที่ติดออลสตาร์สมัยที่ หก ของตัวเขาเอง ก็หวังว่าเกมหน้าและเกมที่เหลืออยู่เดมาจะสามารถลงทำการแข่งขันได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยชิคาโกบูลส์ต้องการเดมาทุกเกมเลยจริงๆค่ะ แล้วก็มาดีมากๆ โดยเฉพาะการเล่นเกมรับตอนนี้เป็นอันดับ สิบนำเพเซอร์อยู่เพียงแค่เกมครึ่งเท่านั้น แต่ถ้าหากว่าเดมาไม่ไหวจริงๆในคนอื่นในทีมค่ะ อย่างจวอนเต้กรีนเดริกโจนจูเนียร์หรือว่าแพทริกวิลเลียมก็ต้องก้าวขึ้นมาแล้วก็ช่วยให้ได้นะคะ
พอพูดถึงการบาดเจ็บนะครับไปต่อกันที่ New Orleans Pelicans กันสักหน่อย ล่าสุดไซออนวิลเลียมสันได้รับการอนุมัติจากทีมแพทย์ให้กลับมาทำการซ้อมได้แล้วนะครับแต่ตัวของเขาเนี่ยยังคงต้องรอการประเมินอาการอีกครั้งหนึ่งในช่วง สอง อาทิตย์ข้างหน้า นั่นหมายความว่าในช่วง สอง อาทิตย์นี้เนี่ยเรายังคงไม่ได้เห็นไซออนวิลเลียมสันลงสนามทำการแข่งขันแต่อย่างใดนะครับเรียกว่าแฟนๆหลายต่อหลายคนเนี่ยแทบลืมไซออนวิลเลียมสันไปเลย ตัวของเขามีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังขวานะครับหรือว่า hamstring ตั้งแต่วันที่ สอง มกราคมที่ผ่านมา ตอนแรกทางทีมเนี่ยก็คาดว่าจะกลับมาได้ก่อนที่จะทำการแข่งขัน All Star แต่ในท้ายที่สุดพอเริ่มกลับมาปุ๊บนะครับก็มาเจออาการบาดเจ็บที่เดิมซ้ำสองอีกทีหนึ่งก็เลยทำให้ตัวของเขาต้องพักต่อเนื่องมาอีกนะครับจนถึงตอนนี้ทำให้จนถึงตอนนี้นะครับตัวของเขาพลาดการลงสนามติดต่อกันถึง สามสิบเจ็ด เกม ในฤดูกาลนี้ช่วยทีมได้เพียงแค่ ยี่สิบเก้า เกมเท่านั้นเองนะครับตลอดชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ลงสนามทำการแข่งขันได้เพียง หนึ่งร้อยสิบสี่ เกมเท่านั้นเอง สิ่งเหล่านี้เนี่ยล้วนแล้วแต่จะเป็นความเซ็งของเจ้าตัวนะครับรวมไปถึงทีมและก็แฟนๆบาสอย่างพวกเราที่หมดโอกาสได้เห็นศักยภาพในการเล่นพรสวรรค์ในการเล่นต่างๆของไซออนวิลเลียมสันอย่างเต็มที่ อย่างไรก็ตามนี่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆแล้วนะครับนั่นหมายความว่าแฟนๆบาสอย่างพวกเรายังคงมีโอกาสได้เห็นไซออนในช่วงท้ายฤดูกาลถ้าเกิดเป็นไปตามกรอบเวลาที่ทางทีมประกาศออกมาครั้งนี้นะครับแม้ว่าจะยังไม่มีการกำหนดชัดเจนก็คาดว่าน่าจะเป็นช่วง สาม เกมสุดท้ายของฤดูกาลเนี่ยแหละครับถ้าเกิดได้ไซออนวิลเลียมสันกลับมาจริงๆจะยิ่งทำให้โอกาสในการลุ้นพื้นที่เพลย์อินมีโอกาสลุ้นเข้าสู่พื้นที่เพลย์ออฟของพวกเขาเนี่ยมีโอกาสมากขึ้นการได้ไซออนกลับมาปุ๊บเนี่ยหมายความว่าจะมีอีกประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก แต้มการเล่นวงในที่แน่นๆนะครับการโจมตีรอบๆปากห่วงเนี่ยนะครับนี่คือจุดเด่นของไซออนวิลเลียมสันระหว่างที่พวกเรากำลังทำวิดีโอนี้อยู่พวกเขาก็สามารถเอาชนะชาร์ลอตฮอร์เนตส์มาได้แล้วนะครับทำให้ทางทีมขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด สถิติเนี่ยเท่ากับ แอล เอ Lakers เป๊ะเลยห่างทีมอันดับ เจ็ด อย่างมินนิโซตาทีมวูฟเพียงแค่ครึ่งเกมเท่านั้นเองนะครับนั่นหมายความว่าโอกาสของพวกเขาก็ยังคงมีเช่นเดียวกันและนี่คือเครื่องตอกย้ำมากๆเลยนะครับว่าการแข่งขันเพลย์อินเนี่ยมีความสำคัญกับทีมมีค่ากับทีมมีค่ากับแฟนๆบาสอย่างพวกเราขนาดไหนดีไม่ดีได้ลุ้นไปจนถึงช่วงเกมสุดท้ายของฤดูกาลเลยถ้าเกิดย้อนกลับไปสมัยก่อนเนี่ยนะครับที่ยังไม่มีการแข่งขันเพลย์อินในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของฤดูกาลปกติเนี่ยหลายต่อหลายทีมก็เบรกผู้เล่นตัวหลักกันแล้วล่ะครับอย่างการบาดเจ็บครั้งนี้ของไซออนวิลเลียมสันเนี่ยดีไม่ดีก็อาจจะไม่ได้เห็นเขาลงสนามแล้วไปเจอกันอีกทีนึงในฤดูกาลหน้าใครจะเชื่อครับว่าการแข่งขันเพลย์อินเนี่ยทำให้ทีมอันดับที่ สิบสอง แบบนี้เนี่ยยังคงมีลุ้นเข้าสู่เพลย์ออฟได้นี่คือความมันเหลือเกินนะครับของ เอ็น บี เอ ในปัจจุบันดังนั้นแฟนๆของ New Orleans Pelicans ก็รอกันอีกนิดนึงนะครับสองอาทิตย์ข้างหน้าเราน่าจะได้เห็นข่าวการกลับมาของไซออนวิลเลียมสันที่ชัดเจนมากกว่านี้ครับ
เราไปตามข่าว แอล เอ Lakers กันซะหน่อยนะคะ ออสติน ลีฟขวัญใจมหาชนแฟนบาสในตอนนี้ที่มีผลงานร้อนแรงเหลือเกิน เมื่อวานนี้ค่ะได้รับโอกาสลงเป็นตัวจริง แล้วเขาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ เป็นส่วนสำคัญในการคว้าชัยชนะ สอง เกมติดของ แอล เอ Lakers ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มการยิงในทุกระยะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเก็บฟาวล์ห้าเกมหลังสุดคือนักกีฬาที่มีโอกาสยิงลูกโทษเฉลี่ยมากที่สุดของลีกอยู่ที่ สิบสามจุดสาม ครั้ง ในเกมเมื่อวานเนี่ยได้ยิงลูกโทษมากกว่าเดวินบูเกอร์ด้วยซ้ำไปนะคะทำให้ lakers ที่ไม่มีเลบรอนเจมส์ สิบสอง เกมติดพวกเขาชนะ เจ็ด แพ้ ห้า ก็ถือว่าทำได้ดีค่ะยังคงมีลุ้นอยู่ในพื้นที่ play in จบฤดูกาลนี้จะเป็น free agent ออสตินลีฟเนี่ยเขาเซ็นสัญญา สอง ปี สองจุดสาม ล้านเหรียญเป็นสัญญาขั้นต่ำกับ แอล เอ Lakers นะคะแววๆมาว่ามีลุ้นสัญญาอยู่ที่ สี่ ปี ห้าสิบ ล้านเหรียญเลยค่ะ ฟอร์มแบบนี้ต้องบอกเลยค่ะว่ามีลุ้นแน่นอน หากปล่อยหลุดไปแบบคารูโซอีกเนี่ยเจอแฟนๆถล่มแน่ๆเลยค่ะ lakers
พอแอดมินตูนพูดถึง แอล เอ Lakers ครับเราไปอัปเดตอาการบาดเจ็บของเลบรอน เจมส์กันสักหน่อย ล่าสุดเจ้าตัวสามารถกลับมาทำการซ้อมได้แล้วนะครับ ซึ่งการซ้อมที่ว่านี้เนี่ยดาวินแฮมหัวหน้าโค้ชของพวกเขาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ ว่าเป็นการซ้อมที่หนักหน่วงเหลือเกินนะครับและทุกอย่างก็ไปได้ดีทำให้มีการคาดการณ์มากมายเลยนะครับว่าเลบรอน เจมส์น่าจะกลับมาได้ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของฤดูกาลปกติ กลับมาช่วยทีม แอล เอ Lakers ในโอกาสลุ้น Play In ลุ้น Play Off ต่อไป แต่ในจุดนี้เนี่ยเจ้าตัวก็ได้ออกมาทวิตบอกนะครับว่าไม่ได้มีการประเมินสภาพร่างกายแต่อย่างใดไม่ได้มีการกำหนดกรอบเวลาชัดเจนว่าตัวของเขาจะกลับมาได้เมื่อไหร่ แต่ณเวลานี้ตัวของเขาเนี่ยทำทุกอย่างจริงนะครับทำการซ้อมทำทรีทเมนต์แบบสุดๆเลย การซ้อมเนี่ยวันวันหนึ่งซ้อมถึง สาม ช่วงเวลาเลยนะครับเรียกว่าหนักหน่วงมากๆ เขาต้องการทำให้ตัวของเขาเนี่ยอยู่ในจุดที่สามารถกลับมาช่วยทีมให้ดีที่สุด และก็เร็วที่สุดเท่าที่ตัวของเขาจะทำได้ นี่คือสิ่งที่เลบรอนเจมส์ออกมาบอก ดังนั้นแฟนๆของ แอล เอ Lakers เนี่ยก็รอกันอีกนิดนึงนะครับแต่ส่วนตัวแอดมินก็เชื่อว่าเขาก็น่าจะกลับมาได้อย่างที่บรรดาสื่อส่วนมากเขาคาดนะครับอาจจะเป็นช่วง สามถึงสี่ เกมสุดท้ายของฤดูกาลช่วงนั้นเนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่สำคัญมากๆเลยนะครับพวกเขาต้องเจอกับยูทาห์แจ๊สอีก สอง ครั้งเจอกับฟีนิกซ์ซันส์แล้วก็เจอกับ แอล เอ Clippers ล้วนแล้วแต่จะเป็นเกมที่มีผลเหลือเกินโดยเฉพาะเกมที่เจอกับยูทาห์แจ๊สถ้าเกิดได้เลบรอนเจมส์กลับมาในตอนนี้เนี่ยนะครับน่าจะทำให้ แอล เอ Lakers มีโอกาสเพิ่มมากขึ้นมากมายมหาศาลเลยแหละครับมารอลุ้นไปด้วยกัน ทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องประเด็นที่เกิดขึ้นจากเกมการแข่งขันเมื่อวานนะครับระหว่าง Dallas Mavericks กับ Golden State Warriors จากการตัดสินของกรรมการนะครับทำให้ทางทีม Dallas Mavericks เองเนี่ยคิดว่าฝ่ายเขาเป็นฝ่ายครองบอลแล้วก็เป็นฝ่ายบุก แต่ที่ไหนได้ครับไม่ใช่เป็นฝ่าย Golden State Warriors ที่ได้ครอบครองบอลนะครับแล้วก็ได้เป็นฝ่ายบุก Dallas Mavericks ไม่ได้มีการตั้งรับแต่อย่างใดเลยครับก็เลยทำให้ Golden State Warriors ได้ สอง แต้มแบบสบายๆเลย ซึ่งในจุดนี้เนี่ยแหละครับอย่างที่พวกเรารายงานก่อนหน้านี้หลังเกมการแข่งขัน ว่าเจ้าของทีมอย่างมาร์คคิวบันเนี่ยเตรียมตัวที่จะทำการประท้วงอย่าง เอ็น บี เอ นะครับซึ่งการประท้วงเนี่ยก็ต้องมีกฎเกณฑ์นะครับทำหนังสืออย่างเป็นทางการภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง มีการจ่ายค่าธรรมเนียมในการทำประท้วงนะครับ หนึ่งหมื่น เหรียญถ้าเกิดการประท้วงสำเร็จ หนึ่งหมื่น เหรียญนี้ก็จะได้คืน แต่ถ้าเกิดการประท้วงไม่สำเร็จนะครับ หนึ่งหมื่น เหรียญนี้ก็จะไม่ได้คืนพอหนังสือนี้เนี่ยถึงมืออดัมซิลเวอร์ commissioner ของ เอ็น บี เอ ปุ๊บเนี่ยทางลีกก็จะมีการแจ้งไปทาง Golden State Warrior นะครับว่า Dallas Mavericks มีการประท้วงนะแล้วก็รอการตรวจสอบนะครับภายใน ห้า วัน หลังจากผ่านไป ห้า วันปุ๊บเนี่ยทางอดัมซิลเวอร์จะเป็นคนแจ้งกับบรรดาสื่อและก็แฟนๆอย่างพวกเราทราบนะครับว่าผลการประท้วงจะออกมาเป็นอย่างไร ที่เอามาพูดให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับหลังจากที่ทำคลิปหลังเกมระหว่าง Dallas Mavericks กับ Golden State Warriors ไปแล้วนั่นเป็นเพราะว่ามีคำถามที่น่าสนใจเหลือเกินครับและก็เชื่อเหลือเกินว่าเป็นคำถามที่เพื่อนๆหลายต่อหลายคนเนี่ยสงสัย ว่าถ้าเกิดการประท้วงครั้งนี้สำเร็จเนี่ยจะมีผลอย่างไรคำตอบก็คือจะต้องมีการแข่งขันใหม่นะครับในจุดที่เริ่มมีปัญหานั่นคือในช่วงท้ายควอเตอร์ที่สามครับช่วงหนึ่งนาที ห้าสิบเก้า วินาทีสุดท้าย ช่วงที่ Golden State Warriors นำอยู่ แปดสิบแปด ต่อ แปดสิบเจ็ด จะต้องเริ่มการแข่งขันใหม่ในจุดนั้นนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยก็ดูกันไปครับว่าผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไร ถ้าเกิดผลการแข่งขันออกมาครั้งนี้เป็น Dallas Mavericks ชนะก็ถือว่าเป็นผลชัยชนะของ Dallas Mavericks ทันทีเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าเกิดการประท้วงนี้สำเร็จ ถามว่าในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ เนี่ยการประท้วงสำเร็จเนี่ยมีหรือเปล่าก็ต้องตอบว่ามีนะครับ ล่าสุดที่เกิดขึ้นก็คือปี สองพันแปด Miami Heat กับ Atlanta Hawks ในตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เทคนิคมีการใส่จำนวนการฟาวล์ของชาคิลโอนิลผิดนะครับ จริงๆแล้วชาคิลโอนิลเนี่ยฟาวล์แค่ ห้า แต่เขาไปฟาวล์ว่า หก ทำให้ชาคิลโอนิลต้องออกจากเกมการแข่งขันไป ในจุดนี้เนี่ยถือว่ามีผลกับเกมการแข่งขันของ Miami Heat มากๆเลยนะครับ พอการประท้วงเสร็จปุ๊บก็ต้องทำการแข่งขันใหม่ในช่วง ห้าสิบเก้า วินาทีของการแข่งขันที่เหลืออยู่ครับ แต่ถ้าเกิดถามแอดมินว่าการประท้วงครั้งนี้ของ Dallas Mavericks เนี่ยจะสำเร็จหรือเปล่า ส่วนตัวแอดมินคิดว่าไม่น่าจะสำเร็จละครับ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เป็นไปอย่างที่กรรมการเขาออกมาชี้แจงหลังเกมการแข่งขัน ว่าสัญญาณมือแรกเนี่ยนะครับเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นบอลของ Golden State Warriors และสัญญาณมือที่สองเนี่ยก็เป็นการขอเวลานอกของ Dallas Mavericks เองนะครับ ดังนั้นทั้งหมดทั้งปวงที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยคือความเข้าใจผิดของ Dallas Mavericks เองครับไม่ใช่เรื่องของกรรมการ การที่ Mark Cuban บอกว่าในช่วงการขอเวลานอกไม่มีกรรมการคนไหนเลยนะครับไปบอกทีมของพวกเขาว่าบอลเนี่ยเป็นบอลของ Golden State Warrior นะในจุดนี้เนี่ยแอดมินก็คิดว่าเหล่ากรรมการทั้ง สาม คนนี้นะครับที่เขาคิดว่าตัวของเขาก็ตัดสินถูกอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องไปชี้แจงไปบอกอะไรกับ Dallas Mavericks ก็ต้องเล่นกันต่อไป ก่อนที่จะส่งบอลให้กับ Golden State Warrior เนี่ยเห็นความผิดปกติ เขาก็น่าจะหยุดเกมแล้วก็บอกให้ทางทีมของพวกเขาเนี่ยมาตั้งรับนะนี่ก็ไม่ใช่เรื่องของกรรมการเช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายของ Dallas เองมากกว่า ที่จะต้องโวกเวกโวยวายนะครับทำให้เกมนี้หยุดลงอย่าเพิ่งส่งบอลให้กับ Golden State Warrior และพวกเขาก็มีโอกาสมาตั้งรับแบบนั้นจะดีกว่า และที่สำคัญแม้ว่า Dallas จะแพ้ สอง แต้ม จังหวะที่มีปัญหาพวกเขาเสียแต้มก็จริง แต่ผลแพ้ชนะเนี่ยไม่ได้มีผลมาจากจังหวะนั้นจังหวะเดียวนะครับทีมของพวกเขาเนี่ยพลาดไม่ยอมประกบสเตฟเฟนเคอรีโดนไปวางบอลเสียการ rebound เสียแต้มพลาดจังหวะในการยิงหลายต่อหลายครั้งของตัวเอง มีการเสีย turnover สิ่งเหล่านี้เนี่ยแหละครับล้วนแล้วแต่จะมีผลในการพิจารณา และก่อนจบเกมก็เป็นฝั่งดัลลัสนะครับที่มีการยิง สาม คะแนนลง ซึ่งลูกนั้นเนี่ยต่อให้ลงหรือว่าไม่ลงเนี่ยก็ไม่ได้มีผลอะไร เพียงแต่ทำให้เกมเนี่ยจบลงที่ดัลลัสเป็นฝ่ายแพ้แค่ สอง แต้ม ดังนั้นทั้งหมดทั้งปวงส่วนตัวแอดมินก็เลยคิดว่าการประท้วงครั้งนี้เนี่ยไม่น่าจะสำเร็จครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันต่อนะครับใน ห้า วันข้างหน้าว่าจะมีผลออกมาอย่างไรครับ
ปิดท้ายกันกับข่าวดีของแฟนๆ Golden State Warriors ที่กำลังจะได้ตัว จี พี ทู Gary Payton the Second กลับมาลงสนามทำการแข่งขันแล้วนะคะ ทางทีมเนี่ยประกาศว่า จี พี ทู ได้ทำการซ้อมกับทีมสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็เตรียมตัวซ้อมแบบเต็มรูปแบบ เขาจะกลับมาลงสนามทำการแข่งขันในเกมวันจันทร์ค่ะเจ็ดโมงครึ่งที่เจอกับ Minnesota Timberwolves ตามเวลาของบ้านเรา ตัวของ จี พี ทู ค่ะ ตั้งแต่กลับมาอยู่กับ Golden State Warriors ในช่วงการเทรดกลางฤดูกาล สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเขาก็ยังไม่ได้ลงสนามทำการแข่งขันเลยนะคะ เพราะว่าฟื้นฟูอาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวปัจจุบันเนี่ยอายุ สามสิบ ปีค่ะ หลังจากที่คว้าแชมป์กับทางทีม Golden State Warriors ในฤดูกาลที่ผ่านมาช่วงปิดฤดูกาลค่ะ ก็ไปเซ็นสัญญากับ Portland Trail Blazers ที่ สาม ปี ยี่สิบหก ล้านเหรียญ แต่หลังจากที่เซ็นสัญญาแล้วนะคะ ก็เจอปัญหาอาการบาดเจ็บไม่ได้ลงสนามทำการแข่งขันกว่า สามสิบ ห้า เกม ลงทำการแข่งขันเพียงแค่ สิบห้า เกมเท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าผลงานต่างๆเนี่ยไม่เป็นอย่างที่คาดคิดไม่ลงตัวกับทีมนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็เทรดกลับมาที่ Golden State Warriors อีกครั้งนึงค่ะ รออีกนิดนะคะเพื่อนๆ รอชมผลงานของ จี พี ทู ในยูนิฟอร์ม Golden State Warriors กันค่ะ และนี่ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในขณะนี้ไม่อยากพลาดข่าวสาร เอ็น บี เอ อย่าลืม subscribe ค่ะ ที่โลโก้ twenty-three Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือที่เด็ดของพวกเรา twenty-three Mania วันนี้พวกเราสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้ยลืมอีกนิดนึงอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อนๆ